รีวิวร้านศรีรัตน์ปูต้ม พาไปชมเทคนิคการแกะปูม้าขั้นเทพ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by ป๊อบแนน วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปซื้อปูม้าต้มกันนะคะ ซึ่งมีบริการแกะปูม้าให้ด้วยนะคะ สาวกปูม้าไม่ควรพลาดนะคะ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปร้านศรีรัตน์ปูต้มนะคะ ที่อยู่ตรงบางพระค่ะ จังหวัดชลบุรี ร้านนี้นะคะเป็นร้านดังขึ้นชื่อเลยนะคะ ว่าเนื้อปูเนี่ยค่ะ เนื้อสดร่อนเนื้อเด้งเนื้อแน่นๆหวานๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยเด็ดตรงน้ำจิ้มด้วยค่ะ พวกเราขึ้นทางด่วนมาขับไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงร้านศรีรัตน์ปูต้มแล้วค่ะ ตั้งพิกัด จี พี เอส นะคะว่าร้านศรีรัตน์ปูต้ม ซึ่งอยู่เลยตลาดหนองมนมาประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ร้านจะอยู่ติดถนนเลยค่ะ มาถึงหน้าร้านก็เลือกปูม้าต้มได้เลยนะคะ ก็จะมีเลือกเป็นตัวแล้วก็มีแบบแกะเป็นแพ็คๆนะคะ หรือว่าเราจะให้เจ๊เขาแกะสดๆให้ก็ได้ มีบริการอุ่นให้ด้วยนะคะ ราคาก็ตามแต่ขนาดตามไซส์ของปูนะคะ แบบที่ยังไม่ได้แกะก็โลละ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย และ แปดร้อย ค่ะ ซึ่งสามารถเลือกได้เลยนะคะ ส่วนแบบแพ็คเนี่ยก็จะมีหลายราคาเช่นกันค่ะ สามร้อย กว่า สี่ร้อย ห้าร้อย กว่าค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแพ็คที่เป็นแบบ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนี้นะคะ ปูม้าแพ็คนี้ หนึ่ง กิโลนะคะ เดี๋ยวรอชมการแกะปูม้าจากทางร้านนะคะ อีกเมนูที่จะแนะนำนะคะ หอยจ๊อปูแพ็คนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อร่อยมากๆเลยค่ะ ซึ่งร้านศรีรัตน์ปูต้มมีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่ง อาหารทะเล ทุกเมนูอาหารทะเลก็จะแถมน้ำจิ้มฟรีนะคะ แค่ดูเมนูอาหารทะเลก็หิวกันแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ขอบอกนะคะว่าร้านนี้ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจค่ะ
ได้เวลาชมเทคนิคการแกะปูม้า มาดูรีวิวการแกะปูม้าต้มขั้นเทพจากมืออาชีพของร้านศรีรัตน์กันเลยค่ะ
พี่เขาแกะเร็วจริงๆค่ะ ไม่ได้ปรับความเร็วเลยนะคะ พี่เขาชำนาญมากเลยนะคะเพื่อนๆ มืออาชีพคือทำทุกวันนะคะ เคล็ดลับก็คือต้องใช้มีดปลายแหลมนะคะ เล็กๆ แล้วก็มีดต้องคมด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เลาะไปเรื่อยๆค่ะ รอบๆ เล็กๆ นะ ดึงดึงดึงปุ๊บ แล้วก็จะทำให้เนื้อปูเนี่ยค่ะ อยู่ทรงสวยนะคะ เวลาจัดเรียงใส่ถาดก็จะสวยงามน่าทานค่ะ ในส่วนตรงก้อยหรือเรียกว่ากันเชียงปูเนี่ยค่ะ ต้องเลาะเบาๆนะคะ มันก็จะแยกส่วนแบบนี้เลยค่ะ ตรงส่วนก้ามปูนะคะ ต้องเคาะตรงข้อนะคะ ข้อตรงก้ามเขาแล้วก็เคาะตรงกลางข้อนะคะ ดึงปุ๊บมันก็หลุดเลยค่ะ ว้าว สุดยอดมากๆเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพจริงๆเลยนะคะ ถ้าเป็นเราทำนี่โอ้โห ทุบป๊อกป๊อกป๊อกยังไงก็ไม่แตก อือฮะ แล้วพี่ก็แนะนำถ้าเป็นก้ามเล็กๆมันจะแห้งๆหน่อยนะคะ เราก็ใช้มีดปลายแหลมนะคะ เล็กๆ เลาะไปรอบๆนะคะ ก็หลุดเหมือนกันค่ะ ก็ยังได้ทรง จากนั้นก็นำส่วนต่างๆที่แกะแล้วมาแพ็คให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมขายค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะคะ ที่รีวิวการแกะปูม้าต้มให้พวกเราได้ชมกันค่ะ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เทคนิคการแกะปูม้าไปกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมถ้ามาชลบุรีก็ผ่านมาก็มาแวะร้านพี่ศรีรัตน์ปูต้มกันได้นะคะ พี่เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสั่งกลับบ้านกันนะคะ วันนี้เราก็ได้ปูม้าแพ็คไปหนึ่งกิโลค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้วก็เราได้ข้าวผัดปู แล้วก็หอยจ๊อปูด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรา Journey by PopNan ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ